ลูกนะคะ รากผักชีนะคะหกรากนะคะ รากขึ้นช่ายนะคะสามราก แล้วก็มีขิงแก่นะคะสักแง่งเล็กๆนะคะหนึ่งแง่งค่ะ มีพริกไทยเม็ดนะคะหนึ่งช้อนชา แล้วก็จะมีส่วนของเกลือป่นไว้ปรุงรสนะคะ อีกครึ่งช้อนชา มีซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมของน้ำซุปผักนะคะ ขั้นตอนการทำนะคะ เราก็จะตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ผักต่างๆนะคะ เช่นหอมใหญ่ก็จะผ่าเป็นชิ้นโตๆนะคะ แตงกวาก็หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ เราก็รากผักชีรากขึ้นช่ายก็ทุบสักหน่อยหนึ่งนะคะ ขิงก็เช่นเดียวกันค่ะ เอามาทุบสักนิดหนึ่งนะคะ จะทำให้หอมขึ้นนะคะ พริกไทยเม็ดนะคะ เราก็อาจจะบุบๆพอแตกนะคะ เราก็จะได้
ความหอมนะคะ
ส่วนผสมแล้วนะคะ เราก็พอน้ำเดือดดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ผักลงไปนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือกับซีอิ๊วขาวนะคะ ตั้งไฟเคี่ยวประมาณสักยี่สิบนาทีนะคะช่วงแรกอาจจะใช้ไฟแรงนะคะ พอเดือดดีแล้วนะคะ ก็หรี่ไฟให้อ่อนๆนะคะ เคี่ยวให้น้ำหวานของผักออกมานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมากรอง อันนี้จะเป็นน้ำซุปผักนะคะ ที่จะเก็บไว้ใช้ เดี๋ยวเห็ดหอมปรุงรสนะคะ ให้คุณสุอธิบายนะคะ
ค่ะ
ว่าส่วนผสมเห็ดหอมปรุงรสนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะเห็ดหอมปรุงรสนะคะ เราจะใช้เห็ดหอมแช่น้ำให้นิ่มนะคะ หกถึงเจ็ดดอก น้ำมันพืชหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชา ขิงทุบห้าหกแว่น ต้นหอมหั่นท่อนสั้นๆประมาณนิ้วหนึ่งนะคะ หนึ่งต้น แล้วก็น้ำที่เราแช่เห็ดหอมครึ่งถ้วยค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมของเห็ดหอมปรุงรสนะคะ
ค่ะ
ซึ่งขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็ใส่น้ำมันพืชนะคะ ลงไปในกระทะตั้งไฟให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดหอม น้ำมันหอยเกลือ ขิงลงไปผัดให้หอมนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเห็ดหอมลงไปนะคะ แล้วก็หรี่ไฟ ต้นหอมด้วยนะคะ
ค่ะ
ใส่ลงไปทั้งหมดเลย
ค่ะ แล้วก็เคี่ยวนะคะ พอน้ำงวดนะคะ
งวดนิดนึงค่ะ
ซึมเข้าไปในเนื้อเห็ดหอมนะคะ ก็ใช้ได้ ในเห็ดหอมปรุงรสนะคะ เราก็สามารถที่จะเก็บไป ทำอาหารอื่นๆได้อย่างบางท่านอาจจะไปผัดผักก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะไปผัดกับเส้นบะหมี่เส้นหมี่อะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
พวกอะไรนะคะอาใส่ข้าวต้มอย่างที่คุณสุบอกนะคะ
ใส่ข้าวต้มข้าวต้มเห็ดได้นะคะ
แต่ว่าเราก็เลือกเอาขิงกับต้นหอมทิ้งสักนิดนึงเพราะว่าสีมันไม่สวยแล้วนะคะเวลาที่เราจะไปผัดปนกับอย่างอื่นนะคะ
ออกก่อนค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะให้มีแต่กลิ่นที่อยู่ในเห็ดหอมนะคะ ค่ะ ไปทำอาหารได้หลายอย่างเลยค่ะ ไปห่อบ้าจ่างก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ
สามารถที่จะทำได้หลายอย่างนะคะค่ะทีนี้เราก็มาทำเยื่อไผ่น้ำแดงนะคะพอได้น้ำซุปแล้วได้เห็ดหอมปรุงรสแล้วนะคะเราก็จะทำเยื่อไผ่น้ำแดงกันแล้วล่ะค่ะนะคะทำเยื่อไผ่น้ำแดงนะคะก็จะมีเยื่อไผ่นะคะ สิบถึงสิบสอง หลอดนะคะมีเห็ดฟางประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะคะเห็ดนางฟ้าห้าสิบกรัมนะคะเห็ดเข็มทองหนึ่งร้อยกรัมเห็ดหูหนูขาวหนึ่งดอกค่ะแล้วก็มีเห็ดหอมปรุงรสที่เราเตรียมไว้นะคะมีน้ำมันพืชนะคะ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะคะก็ไม่ต้องใส่มากนะคะใส่สักหนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้นะคะซอสปรุงรสนะคะสองช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะคะแล้วก็จะมีน้ำตาลทรายด้วยนะคะที่ใช้สำหรับปรุงรสชาติอีกนะคะจะมีน้ำตาลทรายประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีพวกพริกไทยนะคะมีต้นหอมนะคะ
ชีค่ะ
ผักชีแล้วก็จะมีส่วนของแป้งมันนะคะ ไอ้โทษนะคะมีแป้งเท้ายายม่อมนะคะแล้วก็มีน้ำที่ละลายแป้งเท้ายายม่อมแป้งเท้ายายม่อมที่ใช้ก็จะประมาณ สามถึงสองถึงสามช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็มีซีอิ๊วดำนะคะแต่งสีนะคะแล้วก็น้ำซุปผักที่เราเตรียมไว้นะคะ ขั้นตอนการทำนะคะเราก็นำน้ำซุปนะคะตั้งไฟให้เดือดนะคะเสร็จแล้วก็ เอาเห็ดหอมโทษนะคะเอาเห็ด เห็ดหูหนูขาวกับ
เยื่อไผ่นะคะ
เยื่อไผ่ นะคะ
ลงไปผัด
ไปผัด
เร็วๆก่อนนะคะ
ผัดกับน้ำมันนะคะผัดเร็วเร็วไฟแรงๆนะคะผัดสักแป๊บหนึ่งนะคะให้มีไม่ไหม้สักหน่อยหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ยกขึ้นมา ค่ะให้มีกลิ่นหอมนิดๆค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ ตั้งน้ำซุปให้เดือดแล้วก็เอาเยื่อไผ่กับเห็ดโทษนะคะเอาเยื่อไผ่กับเห็ดหูหนูขาวนะคะที่ผัดไว้แล้วนะคะใส่ลงไปก่อนนะคะค่ะแล้วก็ตามด้วยเห็ดต่างๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ ทุกอย่างนะคะที่เราเตรียมไว้ค่ะ
ค่ะ ค่ะเห็ดฟางเห็ดหูหนูขาวไอ้โทษนะคะเห็ดเข็มทองค่ะแล้วก็เห็ดฟางนะวันนี้หลายเห็ดเลยสับสนค่ะ
เห็ดนางฟ้าค่ะ
นะคะใส่ลงไปนะคะพอเดือดแล้วก็ผักสุกดีแล้วนะคะ
ปรุงรสนะคะ
เราก็จะปรุงรสนะคะด้วยน้ำตาลซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวใช่ไหมคะซีอิ๊วดำอย่าใส่เยอะนะคะเยื่อไผ่น้ำแดงเดี๋ยวทำใส่มากจะเป็นน้ำดำ
ค่ะ เป็นน้ำดำค่ะ
นะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็ปรุงรสชาตินะคะชิมรสก่อนก็ได้ค่ะนะคะเสร็จดีแล้วนะคะท่านผู้ชมก็พอเดือดดีแล้วนะคะก็เอาแป้งแป้งเท้ายายม่อมที่ละลายน้ำแล้วใส่ลงไปก็จะได้เป็นลักษณะข้นๆนะคะเหมือนกระเพาะปลาเวลารับประทานนะคะก็รับประทานกับซอสเปรี้ยวนะคะหรือว่าน้ำน้ำส้มพริกตำอะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้นะคะหรือท่านผู้ชมจะดัดแปลงไปใส่เนื้อปูก็ได้เนื้อปูนึ่งนะคะเนื้อไก่ก็ได้ไข่
ละลายน้ำไว้ ค่ะ พริกน้ำส้มค่ะ ใส่นกกระทาต้มค่ะ
ไข่นกกระทานะคะก็ได้ค่ะก็แล้วแต่ที่จะดัดแปลงไปนะคะว่าเราชอบอะไรเราก็ใส่ได้นะคะค่ะ เห็นไหมคะว่าเยื่อไผ่น้ำแดงของเรานะคะทำไม่ยากเลยแล้วก็รสชาตินะคะ
ค่ะ
ก็มีรสชาติที่ดีแล้วก็หอมกลิ่นนะคะโดยเฉพาะน้ำซุปนี่จะหอมกลิ่นขิงนะคะบางคนก็เอ๊ะหอมกลิ่นอะไรนะคะนึกไม่ออกว่าหอมกลิ่นอะไรเพราะว่าไม่เห็นขิงนะคะเราไปทิ้งหมดแล้วนะคะขิงนะคะค่ะท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการนะคะก็ติดตามได้ทุกวันอังคารนะคะช่วงเย็นๆอย่างนี้ค่ะเรานะคะคือดิฉันกับคุณสุภักดีก็จะมาพบกับท่านผู้ชมนะคะเป็นประจำ
ใช่ค่ะ ค่ะสี่โมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ
ค่ะนะคะเวลาอาจจะขาดเกินกว่านี้นิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
ก็ติดตามชมได้นะคะแล้วก็จะวันศุกร์นะคะก็จะ คนที่สนใจหรือว่ารักการทำขนมนะคะก็ติดตามชมได้ทุกวันศุกร์นะคะอาจารย์เกษยากับคุณขวัญใจนะคะก็จะมาพบกับท่านผู้ชมค่ะส่วนที่เป็นเทปนะคะท่านผู้ชมก็ติดตามได้ในวัน
พฤหัสนะคะของเราค่ะ
ค่ะวันพุธแล้วก็วันจันทร์ใช่ไหมคะแล้ววันอังคารด้วยนะคะมีหลายวันเดี๋ยวต้องไปดูใหม่
อ๋อ ค่ะ
<laughs> จำไม่ค่อยได้นะคะค่ะนะคะก็จะตามชมเทปรายการได้นะคะ ทุกวันตามที่กล่าวมานะคะเดี๋ยวไปดูอีกครั้งหนึ่งนะคะชักไม่แน่ใจว่าวันไหนวันนี้สงสัยยังไม่ได้กินเห็ดนะคะเลยหลงหลงลืมลืมเดี๋ยวเราจะกลับไปกินเห็ดเยื่อไผ่น้ำแดงของเราดีกว่าค่ะนะคะเผื่อความจำสัปดาห์หน้าจะดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะดิฉันกับคุณสุภักดีต้องลาท่านผู้ชมแล้วนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ